สวัสดีครับผมแม็กบางบัวทองนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมา เอ่อรีวิวนะครับหรือว่าแนะนำนะครับกล้องสองยี่ห้อนี้เอ่อว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ใช้โดยประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงของตัวเองนะครับว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นเนี่ยสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าไม่รู้จะเอาอันไหนดีนะครับผมจะมาบอกให้แล้วกันอันนี้เป็นกล้องแท้ทั้งคู่นะครับผมซื้อมาอันนี้ประมาณ สองพัน อันนี้แพงมาหน่อยนึงประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย หรือ สามพัน จำไม่ได้นะครับอันนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับประมาณนี้แหละนะครับโอเคเรามาดูข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นกันก่อนเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมชอบห้อยคอนะครับผมชอบห้อยคอฉะนั้นสายที่ให้มานะครับมันจะต้องเป็นสาย สายแบบนี้สายที่ห้อยคอนะครับผมจะห้อยคอตลอดเวลานะครับถ้าเวลาไปเดินดูพระนะครับหรือเวลา ทำอะไรแล้วแต่ห้อยคอมันสะดวกนะครับไม่ไม่ลืมไว้ที่ไหนนะครับผมจะห้อยคอนะครับฉะนั้นผมจะมีสายห้อยคอทั้งสองอันรูปร่างภายนอกนะครับก็ดูมีความใกล้เคียงกันนะครับเล็กใหญ่ใกล้เคียงกันอันนี้จะเป็นรุ่น ดี สี่สิบ นะครับอันนี้จะเป็น Nikon สิบ เอ็กซ์ นะครับก็เป็นสองยี่ห้อนะครับที่ เอ่อเป็นเรียกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับแล้วก็เป็นเจ้าตลาดทั้งคู่ นะครับอันนี้สำหรับผมคนที่เริ่มต้นนะคนที่เริ่มต้นนะครับในราคากล้องระดับนี้ข้อต่อไปอ่ะลองกางขึ้นมานะครับกางขึ้นมาปุ๊บ นะครับกล้องไซส์ ดี สี่สิบ นะครับก็เลนส์ก็จะเป็นแบบนี้ เลนส์โค้งเลนส์นูนเลนส์เว้านะครับของเขาเนี่ยก็จะมีมุมแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวดูใช้งานจริงจะเป็นยังไง นิคอนครับนะครับเลนส์ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ นูนทั้งคู่เลยสองฝั่งเลยนะครับ นิคอน สิบ เอ็กซ์ เจาะทะลุได้สิบเท่านะครับผมมาดูคุณภาพบ้างดีกว่านะครับอ่าเวลาสมมติเราจะส่องพระนะครับเป็นพระอะไรอ่ะพระที่อยู่ในกรอบอย่างนี้ได้ไหมอ่าสมมติเป็น พระร่วงพิมพ์นี้แล้วกันสมมติพระอยู่ในกรอบนะครับอ่าเดี๋ยวดูคุณภาพนะครับอ่าวางปุ๊บอ่าผมจะวางกล้องไปก่อนนะครับแล้วก็เอาพระมาวางฟืบอ่าเป็นไงนี่ระดับการโฟกัสนะครับพี่ๆดูเองนะชอบอันไหนนะครับดูเองอันนี้มืออาจจะไม่นิ่งนะครับอ่ะนี่การเจาะทะลุกรอบ เป็นไงนะครับแล้วถ้าอยู่ในถุงพลาสติก ถุงพลาสติกแบบนี้ นะครับ ถุงพลาสติกแบบนี้ อ่า เป็นไงครับ เป็นไงบ้างมองเห็นไหม อ่า นะครับ มองเห็นเนื้อไหม อ่าลองพลิกให้ดูอีกด้านหนึ่ง อ่านี่พลิกด้าน เป็นไงครับชัดไหม อ่านี่เจาะให้ดูเลย นี่อยู่ในถุงพลาสติกนะ อ่ามือบางทีมือผมอาจจะไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นผมนะครับช่วง สรุปแล้วกันนะครับอ่ะ แล้วถ้าเป็นพระที่ไม่ได้อยู่ใน เลี่ยมพลาสติกล่ะนะครับเป็นพระที่แบบ ไม่ได้อยู่ในถุงนะครับไม่ได้อยู่ในกรอบพลาสติกแต่เป็นพระเนื้อธรรมดานะครับ ดูสิครับความคมชัดชัดเจนขนาดไหนอันนี้ผมเปิดไฟช่วยนะ ผมเปิดไฟช่วยนะครับ อ่าชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ขนาดไหนนะครับตัดสินใจเอาเองเก็บไว้ในใจก่อนนะครับยังไม่ต้องบอกใครบอกไปก็ไม่มีใครรู้นะฮะ เพราะเป็นเรื่องของความในใจ อ่ะชึบชึบมาประมาณนี้ ดูการโฟกัสนะครับดูการโฟกัส ว่านะครับดูการโฟกัส นะนี่เป็นไงความคมชัด อืมนะครับ ดูแล้วสบายตาไหมนะครับดูแล้วปวดตาหรือเปล่า อ่า โอเค ต่อไปนะครับเรามาดูในรายละเอียดของ ตอนที่แสงน้อยกันบ้างนะครับแสงน้อยคือเวลาไปเดินสนามพระดึกดึกดื่นดื่นนะครับ ตีสี่ตีห้านะครับแสงน้อยๆนะครับ ดูนะแสงน้อยๆนะครับแสงน้อยๆเป็นไง นะครับจะโดนพระเก๊ไหม อ่าความคมชัดเป็นยังไง จะโดนพระเก๊หรือเปล่าวะเจาะทะลุกรอบได้ขนาดไหน นะครับความ อยากจะดูตรงไหนมุมไหนนะครับ ลองพิจารณาดูเอานะครับลองพิจารณาดูเอานะครับ ผมปิดไฟ ไปดวงหนึ่งแล้วนะครับ อ่านี่คือแสงน้อย อ่าโอเค ต่อไปก็ อยู่ในถุงพลาสติกนะครับผม ถุงพลาสติกแสงน้อยๆนะเป็นยังไงนะครับชัดไหมอันไหนชัดไหม ดูหน้าดูตานะครับ ดูการโฟกัสนะครับ ไหนเร็วไหนช้านะครับลองนึกไว้ในใจเลย ต่อไปก็ นะครับ อันนี้ นะครับ นี่พอท่านคล้ายว่าส่วนขันนะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อสีเพี้ยนไหม นะครับดูเองเลยนะครับอ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะตัดสินใจได้นะครับว่าชอบอันไหนนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้อันนี้คือผมเนี่ยซื้ออันนี้มาก่อน ซื้อ Nikon สิบ เอ็กซ์ มาก่อนนะครับซื้อมาก่อนซื้อมาใช้ดูก่อนนะครับแล้วนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะมันยัง มันยังไม่สุดไม่สุดสำหรับเราก็เลย ซื้ออันนี้มาใช้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าอันเนี้ย มันเข้าตาผมมากกว่าอันนี้สำหรับผมนะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูเองสำหรับผมเนี่ยอันเนี้ยมันเข้าตามากกว่านะครับ หนึ่งเลยผมชอบที่มันโฟกัสเร็วกว่านิดนึงนิกอนเนี่ยจะโฟกัสช้ากว่านิดนึงนะครับนิดนึงนะครับเสี้ยววิแต่มันก็มีผลนะครับมีผลต่อความรู้สึกเราผมให้ ดี สี่สิบ นะครับ ความคมชัดเนี่ยบางมุมนิกอนชัดกว่านะครับบางมุมนิกอนชัดกว่านะครับบางมุมอันนี้ชัดกว่านะครับเรื่องของคุณภาพเนี่ยจริงๆพอๆกัน พอๆกันนะครับความ ความชัดเนี่ยจริงๆพอๆกันมันต้องพลิกมันต้อง ทะแยงตะแคงให้เข้ากับระดับสายตาเรานะครับถึงจะรู้นะครับ สามครับเรื่องของแสงสว่างเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็มันก็พอๆกันนะแต่ว่ารู้สึกว่า ดี สี่สิบ เนี่ยจะทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับนิดนึงถ้าเกิดว่าในในในจังหวะที่ไม่มีแสงนะครับหรือแสงน้อยเนี่ยบางทีนิกอนเนี่ยเขา เขา ด้วยความที่เขา เจาะละเอียดนะครับเจาะละเอียดมันเลยทำให้ บางทีแสงเนี่ยมันเข้าไม่ถึง พอเข้าไม่ถึงปุ๊บเนี่ยมันจะมืดนะครับมันจะมืด นะครับแต่ถ้าเกิดมีแสงอย่างส่องไฟฉายเข้าไปเนี่ยอันนี้สบาย นะครับ แต่ ดี สี่สิบ เนี่ยผมว่า มันสว่างกว่ามันสว่างกว่าเวลา เวลาอยู่ในที่ที่ต้องการแสงน้อยอันนี้ก็ทำงานได้ดีกว่านิดนึง นะครับซึ่งมันก็พอๆกันคุณภาพมันใกล้เคียงกันมากๆนะครับผมไม่ได้อวยอันใดอันนึงนะจริงๆผมใช้ทั้งสองอันนะครับผมใช้ทั้งสองอันนะครับมาดูข้อเสียที่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงดีกว่านะครับก็คือ เอ่อข้อเสียของ ดี สี่สิบ เนี่ย อันเนี้ยนะครับเวลาผมห้อยคอใช่ไหมเวลาผมห้อยคอนะครับเนี่ยสมมติผมจะห้อยอย่างเงี้ย ห้อยอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหม เวลาผมจะหยิบขึ้นมาใช้เนี่ยนะครับ บางทีนะ ดี สี่สิบ เนี่ยมันมันทำไม่ได้ นะครับมันตวัดอย่างนี้เลยไม่ได้มันต้องเอาหนังยางเนี่ยมาร้อยหรือเอาเชือกมาร้อยนะครับให้เวลาหย่อนเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ นะครับซึ่งมันต่างจากนิคอนเนี่ยนิกอนเนี่ย นิกอนเวลาห้อยเห็นไหมไอตัวตูดเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะครับเหมือนเป็นรูปหัวใจเลยเหมือนเป็นรูปดอกไม้ดอกบัวอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะผมทำให้ดูอย่างนี้ อ่ะเวลาผมจะหยิบขึ้นมาส่องเนี่ยนะครับ ผมหยิบขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันจะมีตัวเปิดอยู่เนี่ย มันเปิดได้เลย นะครับมันเปิดได้เลย อ่ะนึกออกไหมมันเปิดได้เลย นิ้วโป้งดันปุ๊บส่อง นะครับ ปิด ง่ายแต่พอเป็นนะครับไซส์ ดี สี่สิบ เนี่ย ผมชอบห้อยคออย่างนี้ใช่ไหมผมต้องเอาหนังยางมาร้อยเพื่อให้อย่างเงี้ยมันอยู่ในสถานะแบบเนี้ย นึกออกไหม เพราะมันไม่มีตัวห้อยเหมือนกับนิกอนนะครับ นิกอนเนี่ยเขามีหูเชื่อมที่ห้อยมาแบบนี้นะครับ เหมือนเขาคิดมาแล้วว่าเออทำอย่างเงี้ยมันมันจะสะดวกกว่านะครับ ซึ่งมันก็จริงแม่งสะดวกกว่าจริงๆนะครับ เนี่ยมันมีตัวห้อยตรงเนี้ยนะครับ ไซส์ไม่มีนะครับ ไซส์เนี่ย นะครับ ผมต้องหาหนังยางมาเจาะเพิ่มเพื่อให้เพื่อให้มันหย่อนเนี้ยเพื่อทำเป็นหูเชื่อมนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมทำถูกหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นะครับ แต่ผมทำ <laughs> ผมต้องทำแบบนี้เพื่อนะครับจะได้ นะครับตวัด นะครับ เอามือตวัดอย่างนี้ได้ นะครับ แล้วเอามือตวัดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอานิ้วเดียวตวัดได้นะ มันต้องจับขึ้นมาแล้วก็เปิดอย่างเงี้ย แล้วก็ขยายแล้วก็ส่องนะครับ มันถึงจะทำได้ถนัดนะครับ แต่นิกอนเนี่ยไม่ต้องเลยหยิบขึ้นมา จับปุ๊บนะครับ ใช้มือเดียวเลย ดึงจบ ซึ่งมันสะดวกกว่านะครับ ผมก็ใช้ทั้งสองแบบ ทีนี้ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของสองรุ่นนี้นะครับ ก็คือตัวตัวตรงเนี้ย ตัวเขาเรียกอะไรอะ ตัว ตัวความความแน่นของของ ของตัวยึดเลนส์ตรงเนี้ยนะครับ อ่ะคุณดูนะนิกอนปล่อย อ่ะ อันเนี้ยมันจะหลวมกว่านิดนึง แต่มันก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ มันก็ถือว่าเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ ของไซส์เนี่ยเขาจะทำมาแบบแน่นเลย เปิดอาจจะแน่นนะครับ แต่ก็ไม่แน่นเกินไป แต่อยู่ในสภาพที่ใช้ได้ แล้วก็ปิด นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันแน่นกว่า มันแน่นกว่า ถามว่าแน่นกว่าหลวมกว่าดียังไงนะครับ แน่นกว่าเนี่ยมันก็รู้สึก มันก็รู้สึกว่า มันดีนะครับ มันดีเพราะมันแน่น เวลาเปิด เวลาเปิดเนี่ยโอเค มันรู้สึก สมมติคุณจับอยู่อย่างงี้ใช่ไหม คุณจะส่องพระอะ สมมติคุณปิดไม่สุดเนี่ย ปิดไม่สุดเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย นะครับ กล้องมันจะไม่เหวี่ยง มันจะไม่เหวี่ยงไม่หล่นปึ้งอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะไม่ไปโอกาสที่จะโดนพระเสียหายเนี่ยมันน้อย ซึ่งอันเนี้ย ไซส์ทำดีกว่านะครับ นิกอนนะครับ ก็ทำมาได้โอเคนะครับ แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่บางที เนี่ยเนี่ย มันจะกึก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 เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพอตวัดอ่ะเออตวัดอย่างเงี้ยให้ดู บางจังหวะที่เราเผลอปล่อย แล้วมัน มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันเสียวแวบอ่ะเออมัน กูไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> มันเสียวที่จะไปโดนพระอ่ะแต่ของไซส์เนี่ยเห็นไหม สะบัดยังไงก็ไม่มีหล่นนะครับไม่มีหล่น เนี่ยจะวางไงก็ไม่มีหล่นเพราะว่ามันมันแน่นกว่านะครับแค่นั้นเองเออแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ สรุปแล้วนะครับจบการรีวิวนะครับแบบ ประสบการณ์การใช้จริงเลยนะครับ ที่ไม่มีใครไม่ผมว่าไม่น่าจะมีใครมามาบอกหรือว่ามารีวิวนะนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าคุณอาจจะต้องลองซื้อใช้เองนะครับ ถึงจะรู้ว่าอันไหนดีกว่ากัน อันไหนแตกต่างกว่ากัน หรือคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ย บางคนก็ชอบอันนี้มากกว่า บางคนก็ชอบอันนี้มากกว่า ก็มีไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ ผมก็จะ เอาอันนี้ใช้หลักแล้วก็เอาอันนี้ใช้สำรองนะครับ อันนี้คือส่วนตัวของผม นะครับ แค่นั้นเอง เพราะว่ากล้องในราคาประมาณนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดเริ่มต้นครับ เป็นชุดเริ่มต้นของมือใหม่ที่เริ่มจะส่องพระในราคาที่ไม่แพงมาก แล้วก็เป็นกล้องคุณภาพนะครับ ที่เซียนพระหลายๆคนเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเออนี่แหละดีดีในราคาคุ้มค่าคุ้มราคาเอออย่างนี้ดีกว่านะครับ จะซื้อเนี่ยก็ระวังของเก๊กันด้วยนะครับ ของปลอมก็มีนะ นะครับ ถ้าจะซื้อเนี่ย ถ้าใครจะฝากผมซื้อนะครับ ผมบวกไปนะครับสามร้อยบาท เอาแบบนี้เลยนะครับสองกล่องนี้เลย เอาแบบนี้เลยแบบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่าจะใช้สองแบบเลยก็ได้นะครับ ก็ผมจะบวกเพิ่มนะครับสามร้อยบาท เผื่อว่านะครับ ใครที่ไม่ชัวร์นะครับ อยากจะ ไม่ไม่ชัวร์ว่าจะไปหาซื้อที่ไหน เจอกลัวของเก๊ของอะไรนะครับ ก็นะครับ ถ้าอยากได้ของแท้ก็ ลองติดต่อเข้ามาดูได้นะครับ ยอมบางทีก็ต้องยอมเสียเงินนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้ของที่มันมีคุณภาพและได้ของแท้นะครับ แล้วก็ได้ของตามที่เราต้องการแค่นั้นเองนะครับ โอเค จบการรีวิวครับ สวัสดีครับ